สวัสดีครับพี่น้องชาวว่าวครับผม มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาลองสนูใบหวายนะครับเนาะ สูตรหัวโล้นนะครับ ขนาดคัน 170 เซนติเมตรนะครับผม ของเบียร์ซ่าบ่าวอุบลครับผม ใส่ประกับลาน แกะลายให้พร้อมครับ นี่จะเป็นหัวลูกศรนะครับเนาะ กันแตกครับ ตรงมุมนี้ชอบแตกนะครับ ก็เลยต้องเฮ็ดหัวแบบนี้ครับ คันนี้ก็สิเอาไปร่วมงานอยู่น้อยนาเหล่านะครับผม ก็คือเอาไปให้จับฉลากนะครับ แบ่งปันกันนะครับ เอาไปเพิ่นจับฉลากนะครับเนาะ ผู้ใดอยากได้ก็ตามไปร่วมงานนะครับผม เชิญชวนพี่น้องไปร่วมงานน้อยนาเหล่าครับ มิตติ้งครับผม เล่นว่าวกันเนาะ เดี๋ยวมาลองฟังเบิ่งครับพี่น้องว่าเสียงสิเป็นจั่งใด เดินเบาก่อนนะครับ เดี๋ยวเร่งจังหวะขึ้นจักหน่อยครับ โอเคครับพี่น้อง สำหรับเสียงก็ประมาณนี้ครับ สนูคัน 170 เซนติเมตรนะครับเนาะ ใบหวายครับผม สูตรหัวโล้นนะครับ ใบประกบนะครับผม ลายแกะขึ้นมาครับ เหลี่ยมยบๆ โอเคครับพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เจอกันที่น้อยนาเหล่าครับผม สวัสดีครับ